กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี IFC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ ครับมาพบมาเจอกันนะครับมื้อนี้เป็นวันที่ 28 นะครับมื้อนี้เป็นวันที่ 28 นะครับมาพบมาเจอกับแอดวิไลนะครับ ครับตอนนี้กับเวลา เที่ยงกว่าๆนะครับก็ต้องขออภัย FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องนะครับ ครับแอดวิไลนะครับพาแม่บ้านไปทำธุระที่อำเภอสว่างแดนดินนะครับเพิ่งกลับมานะครับช่วงเช้ากัน เมื่อคืนนี้กรีดยางครับหยอดน้ำกรดเสร็จก็รีบไปเลยนะครับกว่าจะกลับมานะครับก็คือเที่ยงวันแล้วตอนนี้ เที่ยงวันนะครับ เอาครับ มาพบมาเจอกันในคลิปนี้นะครับแอดวิไลนะครับได้ตัวเลขแนวทางนะครับสุดสรุปโค้งสุดท้ายนะครับของสาวสกล มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับมื้อนี้นะครับแอดวิไลจะบอก FC คุณพ่อคุณแม่ว่า แอดวิไลจะเช็คเบิ่งว่าสำนักใดสรุปมาแล้วแน่นะครับถ้า ส่งสุดสรุปมาเบิดนะครับแอดวิไลคิดว่าจะช่วงบ่ายๆนะครับแอดวิไลจะสรุปร่วมให้ FC คุณพ่อคุณแม่เลยสำนักที่เขาที่แตกนะครับงวดที่ผ่านมา 15-16 สำนักนะครับที่เขาที่แตกนะครับ แอดวิไลจะสรุปให้ และก็สำนักที่ยังคงมาใหม่นะครับ FC ใหม่ นะครับก็มีเพิ่นมาขอเปิดตัวอยู่นะครับ เป็นนักคำนวณใหม่นะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะลงให้นะครับเพราะว่าเพิ่นพึ่งมานะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะลงให้ แต่ว่ามื้อนี้ถ้าแอดวิไลเช็คเบิ่งนะครับสรุปมาทุกสำนักแล้วแอดวิไลจะมาสรุปร่วมให้คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับช่วงบ่ายๆได้เบิ่งกันแน่นอนนะครับเพราะว่า FC คุณพ่อคุณแม่รอคอยกันหลายแล้วก็ ครับถือว่ามื้อนี้ก็เป็นวันที่ 28 แล้วนะครับ28นะครับอีกวัน 2 วัน วันที่3นะครับแนวทางรัฐบาลก็จะประกาศผล สัญจรเชียงใหม่เจ้านะครับงวดนี้ ครับสัญจรกับวันนะครับสำหรับนักคำนวณนะครับเพิ่นว่างวดนี้สัญจรก็ไม่หวั่นนะครับเพราะว่าเคยลุยกับสัญจรมาแล้วนะครับงวดสัญจรเมืองร้อยเอ็ดนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ก็จะได้เบิ่งแอดวิไลก็สรุปให้เบิ่งงวดสัญจรเมืองร้อยเอ็ดนะครับเข้าถึง18สำนักนะครับถือว่าเข้าหลายเลยนะครับ เพิ่นก็เลยว่า แม่นสัญจรกับบ่ยานคุณพ่อวิไลนะครับเพิ่นว่าบ่ยานเพราะว่าเคยลุยมาแล้ว งวดสัญจรเมืองร้อยเอ็ดนะครับเอาจะได้กะคุณพ่อคุณแม่เขาก็มารอติดตามกันไปว่า สัญจรเชียงใหม่นี่จะคือสัญจรเมืองร้อยเอ็ดบอนะครับเฮามาติดตามกัน นะครับว่าจะแตกสนั่นส่องคือเก่าบอนะครับ เอาเข้ามานะครับ ถึงแม้นว่าจะมาช้านะครับ กะมาคือเก่านะครับ คุณพ่อคุณแม่คิดฮอดคิดถึง FC ถึงมาช้าดีกว่าไม่มานะครับ แอดวิไลก็คือเก่าเหมือนเดิมครับ ขอนำ FC คุณพ่อคุณแม่ขอหยัง ขอยอดไลค์ยอดแชร์คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ฝากแชร์ออกไป คลิปนี้จะเป็นสรุปโค้งสุดท้ายของสาวสกล เดี๋ยวแอดวิไลจะเช็คเบิ่ง ถ้าสรุปมาเบิดทุกสำนักแล้ว ช่วงบ่ายได้แน่นอน สรุปรวมทุกสำนักนะครับ ได้แน่นอนช่วงบ่ายๆ คุณพ่อคุณแม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาติดตามใหม่ ขอกราบขอบคุณขอบคุณนะครับ มาเช้าสองเช้านี่ <coughs> ก็มี <coughs> ขออภัยนะครับ <coughs> กะอากาศนะครับ ก็ถือว่าเย็นขึ้นมาแน่นิดหน่อยนะครับ แอดวิไลก็ว่าเย็นอยู่ แต่ว่าสำหรับแอดวิไลพอดีนะครับ พอดี เพราะว่าแอดวิไลชอบอากาศหนาวนะครับ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะครับ ช่วงนี้ก็รักษาดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ ดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ คุณพ่อคุณแม่เฮามาเบิ่งตัวเลขแนวทางกัน ชุดสรุปของสาวสกล 1 ธันวาคม จะเป็นจังใดนะครับ จะถูกใจคุณพ่อคุณแม่กันบ่ สำหรับชุดสรุปสาวสกลครับ มาเบิ่งนำกันนะครับ คุณพ่อคุณแม่ นี่คืองวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน คืองวดที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าแอดวิไลกะได้สรุปรวมในคลิปสรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งแล้ว แล้วก็ได้โชว์ตอนปล่อยต่องวดแล้วนะครับ ได้โชว์ไปแล้วนะครับ แตก 38 ตรงๆ นะครับ เลขวิ่ง 4 กับ 3 แนวทางเป็นบนล่างสูตรมัดรวมนะครับ แตก 38 ล่างตรงๆ นี่คืองวดที่ผ่านมานะครับ แอดวิไลกะเคยเอามาโชว์สองรอบแล้วนะครับ ตอนปล่อยต่องวดนะครับ งวดนี้คือแอดวิไลบอกนะครับ 4 ยังคงอยู่สำหรับเลขวิ่งสาวสกล แอดวิไลจะใส่สคริปต์ตัวเก่าตัวเดิม ไม่เขียนใหม่นะครับ จะวงกลมแค่นั้นนะครับ อาจจะวงกลมแค่นั้นนะครับ เฮามาเบิ่ง เดี๋ยวแอดวิไลจะขอทวนอีกรอบนึงนะครับ คุณพ่อคุณแม่ จะขอทวนตัวเลขให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ฟังกันอีกรอบนึงเพื่อความชัดเจน สาวสกล 1 ธันวาคมครับ 2567 นะครับ แนวทางนะครับ วิ่ง 4 กับ 1 เป็นบนล่างนะครับ 4 กับ 1 เป็นบนล่าง แนวทางมีนะครับ มี 8 ชุดงวดนี้นะครับ มี 8 ชุด 43 49 40 41 18 19 10 11 ครับแนวทางมี 8 ชุดมื้อนี้ได้มาแล้วชุดวงกลมชุดเน้นย้ำครับเพิ่นมาทันโค้งสุดท้ายพอดี สาวสกลนะครับ สาวสกลแอดวิไลเบิ่งแล้วนะครับ เพิ่นวงกลมมาให้แค่ 4 คู่นะครับ 4 คู่ มาเบิ่ง เริ่มจากคู่แรกกันเลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ เริ่มจากคู่แรกนะครับ คือ 43 ครับ นี่เป็นคู่แรกนะครับ ชุดวงกลม คู่ต่อไปครับ 40 คู่ต่อไปครับ 41 คู่สุดท้ายครับ คู่สุดท้ายเฮามาลุ้นกันว่าจะติดตัวใด คู่สุดท้ายเป็น 19 ครับ 19 ครับ สี่คู่ครับ สาวสกลวงกลมให้สี่คู่นะครับ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอ แอดวิไลจะให้แคปทั้งของเก่าของใหม่นะครับ เดี๋ยวปรับมุมกล้องให้นิดนึงนะครับ เพื่อความชัดเจน ทั้งของเก่าของใหม่นะครับ แคปหน้าจอพร้อมกันนะครับ วงกลมให้สี่คู่นะครับ คุณพ่อคุณแม่คือ 43 40 41 19 นะครับ นี่คืองวดวันที่ 1 ธันวาคม 2567 เบิ่งให้ดี เบิ่งวันที่ให้ดีนะครับ คุณพ่อคุณแม่ ครับ สำหรับแอดวิไลไปเช็คเบิ่งคอมเมนต์แล้วนะครับ มีคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นแสดงความคิดเห็นมา เพิ่นว่าขอแสดงความคิดเห็นแด่คุณพ่อวิไล อยากให้แอดวิไลนะครับ อยากให้คุณพ่อวิไลนี่ว่า หลังจากสรุปรวมกันทุกสำนักแล้ว ให้คุณพ่อวิไลคัดเน้นตัวใดที่ชนกันมากที่สุด มาให้ FC เบิ่งแน่ เดี๋ยวแอดวิไลจัดให้นะครับ ถ้าแอดวิไลสรุปรวมทุกสำนักแล้ว แอดวิไลจะคัดตัวที่ชนกันมากที่สุด มาให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันอีกรอบหนึ่ง เพื่อความชัดเจน เอาให้ถูกใจ FC คุณพ่อคุณแม่กันทุกๆคนเลย เดี๋ยวแอดวิไลจัดการให้ครับ บ่ยากจักเม็ด สำหรับตัวที่ชนมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะคัดให้คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน คลิปนี้ฝากแชร์ออกไปนะครับ สาวสกลสรุปแล้วนะครับ 1 ธันวาคมครับ สรุปให้ 4 คู่คือ 43 40 41 19 นี่คือตัวสาวสกลสรุป ที่เหลือ สาวสกลก็บ่ได้ตัดถิ่ม ถ้าผู้ใดมัก 49 ผู้ใดมัก 18 ผู้ใดมัก 10 ผู้ใดชอบ 11 ยังสามารถจัดได้คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไป ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ